จากนั้นนะครับพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง ได้ฝากตัง ไว้ให้กับให้พี่โบ๊ทนะครับ มามอบพี่ นะครับนี่ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางมอบให้นะครับนี่ครับเบอร์15คันแรกเลยครับ เบอร์15คันแรก ครับเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางฝากไว้ให้ครับ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางนะพระครูแจ้ครับ สู้ๆนะพี่นะพระครูฝากส่งกำลังใจให้สู้ๆครับลุยเลยลุยช่วยเขากลับบ้านให้ได้ทุกคนนะเบอร์3นะเบอร์3คันที่2พี่ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางฝากไว้ให้เป็นกำลังใจครับ รับเลยพี่รับเลย แกให้ไว้เป็นกำลังใจว่าสู้ๆได้ครับดาวเถอะ ได้รับเลยรับเลย เก็บ ไม่เป็นไรอันนี้เป็นกำลังใจนะพระครูฝากให้ช่วยให้เขากลับบ้านได้ทุกคนเบอร์2พระครูแจ้เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางมอบให้ครับเบอร์2อีกคันหนึ่งนะเอาเขากลับบ้านให้ได้ทุกคนนะ เก็บไว้พี่พระครูแจ้ให้เป็นกำลังใจช่วยเขากลับบ้านให้ได้ไวๆนะพี่นะ ช่วยเขาให้กลับบ้านได้ไวๆนะพี่นะเป็นกำลังใจพระครูแจ้มอบให้เป็นกำลังใจครับ
ช่างครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
พระครูแจ้ให้เป็นกำลังใจนะครับ
ขอบคุณครับ
พระเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางมอบให้เป็นกำลังใจช่วยเขากลับบ้านให้ได้ไวๆนะ นี่ครับ พี่แดนใช่ไหม นี่ครับพี่แดนเบอร์21ครับ พี่แดนครับ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางอ่ะเขาส่งกำลังใจให้พี่เขาบอกให้พี่ช่วยคนเยอะๆนี่ 2,000 บาทเลยนะ เป็นกำลังใจพี่ช่วยให้เขากลับบ้านได้เยอะๆนะพี่นะ ทุกคนส่งกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเอาเขากลับบ้านให้ได้ไวๆนะพี่นะ
เจอคนขับสี่คันนั้นอ่ะผมจะให้เขายังไงอ่ะ
ขึ้นไม่ได้เลยครับ
ผมเดินไม่ไหวหรอก
ไม่ได้เดี๋ยวอันตรายเนอะเดี๋ยวรอเขาพักก็ได้
สี่คันเนี่ย
สี่คันพี่ฝากไว้เลยเดี๋ยวพี่ให้เนี่ยเบอร์18เบอร์16เบอร์19แล้วก็อีกคันนึงเบอร์อะไรนะ
เนี่ยพี่คันนี้
ให้เขาอีกคันละพันเพราะว่าพวกผมขึ้นไปมันอันตรายนะ
ได้
เดี๋ยวให้พี่แดนฝากพี่แดนไป
สี่คัน
สี่คันทำงานอยู่พี่
นะโอเค สู้ๆนะพี่เอาทุกคนกลับบ้านให้ได้ไวๆนะครับ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ มาให้กำลังใจ บอกว่าหลายคนวันนี้วันสงกรานต์ก็ไม่หยุดกันนะครับท่านเลยเป็นตัวแทนคนไทยนะครับ นำกำลังใจเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับ เนี่ยครับรถแมคโคร รถเจาะ รถตัด ที่ทำงานอยู่ หน้างานตอนนี้นะครับแล้วก็ให้ กับทีมของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูที่ปฏิบัติการอยู่ด้านหน้าเป็นขวัญกำลังใจนะครับ เล็กๆน้อยๆพระครูบอกว่าให้นำทุกคน กลับบ้าน นะครับให้ทำทุกคนกลับบ้าน ให้ได้ ครบไวๆนะครับวันนี้พี่แดนก็เป็นตัวแทนเพราะว่าเราไม่อยากขึ้นไปนะจะได้ให้ เนี่ยครับ พระครูแจ้นะครับพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ มอบให้เป็นกำลังใจ เบอร์18ได้แล้วนะเบอร์18ได้แล้ว เบอร์16พี่ใหญ่เอาไปให้ พี่แดนนะเอาไปให้เบอร์ พี่ลุยอยู่ข้างบนนู้นอีกคันหนึ่งนะแล้วก็นี่ครับเบอร์7เหลือเบอร์7อีกคันหนึ่งนะ นะครับ โอเค ตรงนี้5คันนะ1 2 3 4อีก5คัน เรียบร้อยนะครับ ก็ อนุโมทนานะครับพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางเป็นตัวแทนคนไทยนะครับ เอาของขวัญมามอบให้กับพี่ๆคนขับรถตัก รถเจาะ นะครับ ที่ปฏิบัติงานอยู่ในวันหยุดนะสงกรานต์ก็ไม่หยุด สาธุนะครับอนุโมทนา C นะครับตรงโซน C มี พี่โบ๊ทเอาให้ด้านหน้านะครับโซน A โซน D โซน B หมดแล้วนะครับ เหลือโซน C ด้านในอีก2คันนะครับ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้นะครับก็วันนี้เอาเงินมา มอบให้นะครับฝากเอาไว้ก็ตอนนี้พี่โบ๊ทก็ไปให้คนขับ10 ล้ออะไรครบหมดแล้วแต่ว่าพอดีตรงนี้ผมเดินมาแล้ว ครบอีก2คันเดี๋ยวผมเอาส่วนของผมที่พระครูให้ฝากไว้นะครับ มอบให้กับ คนขับนะครับเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับพระครูปลัด สุวัฒนศีลคุณเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง พี่ อ่ะ พระครูแจ้เขาฝากไว้ให้พระครูแจ้บอกว่าให้เป็นของขวัญให้พี่นั่นนะบอกว่าให้พี่อ่ะช่วยคนออกมาให้ครบเร็วๆนะเอาของให้หมดนะ สาธุกับพระครูนะพระครูฝากไว้ให้เขาให้ทุกคันเลยเขาให้ทุกคันเลยอ่ะพี่ช่วยคนออกมาให้ได้เยอะๆนะ ช่วยคนออกมาให้เยอะๆนะโอเค ยังเหลือเบอร์6อีก1คันนะครับ คือเราเข้ามาแล้วเราเห็นนะครับเมื่อกี้ผมให้คันนี้ไปแล้วนะ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้นะก็ฝาก กำลังใจไว้ให้นะครับเดี๋ยว เบอร์6นะขานี้เป็นเบอร์ลุยด้วย เป็นขาลุยด้วยนะครับวันนี้ เอาให้คนขับเครนหน่อย บอกว่าเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางให้เป็นของขวัญให้เอาคนกลับบ้านให้ได้เยอะๆ บอกให้เอาคนกลับบ้านให้ได้เยอะๆนะ ขอบคุณเบอร์ 6นะนี่ พระครูครับเขายกมือสาธุด้วยนะ ตรงนี้อีก2คันครับเรื่องของเรื่อง